บ้านมือหนึ่งที่รอขายมานานหลายปี แต่ไม่มีใครกล้าอยู่ เพราะบางสิ่งไม่เคยจากไป สวัสดีครับ พบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปนึงแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง บ้านหลังสุดท้ายในโครงการ โดยคุณแต้วนะครับ ได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง TheghostradioOfficial สำหรับใครที่เพิ่งฟังช่องเราเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่องของเราเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นสำคัญจากเรื่องเล่าเรื่องผีที่เราได้รับฟังมาแล้วนะครับ ว่าเรื่องเล่าที่เราฟังมาเนี่ยได้สะท้อนแง่คิดอะไรกลับมาอย่างผู้ฟังอย่างเราบ้างนะครับ ดังนั้นเราจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงเกี่ยวกับเนื้อหาในบางส่วน หากใครไม่ชื่นชอบในการเปิดเผยเนื้อหาหรือการสปอยนะครับ ก็อยากให้ลองไปฟังคลิปต้นฉบับก่อนนะครับ แล้วผ่านมาฟังช่องของเราแล้วท่านจะเข้าใจในบริบทการนำเสนอของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ สามารถฟังคร่าวๆได้ก่อน ก็ไปรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ โดยก่อนที่เราจะไปพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นสำคัญนะครับ เรามาฟังเรื่องราวคร่าวๆก่อนว่า เรื่องราวนี้มีมันมีความ เป็นมาอย่างไรนะดำเนินเรื่องอย่างไรบ้างครับ คือเรื่องนี้นะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีก่อน ขณะที่คุณแต้วเองกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย เธอเลือกซื้อบ้านทาวน์โฮมสุดท้ายในหมู่บ้านที่เงียบสงัด แล้วก็อยู่ติดป่ารกร้าง บ้านหลังนั้นครับสวยหรู ตกแต่งสไตล์วินเทจ โดยเฉพาะตู้ไม้โบราณปลายเตียง ซึ่งมีลักษณะประหลาด โดยในคืนแรกที่ย้ายเข้าอ่ะ พี่เอเพื่อนสนิทที่มานอนเป็นเพื่อน กลับมีพฤติกรรมที่ผิดปกติ พูดเสียงแข็งคล้ายถูกสิง พร้อมเล่าว่า เห็นเงาดำทะลุประตูมาหยุดปลายมาหยุดที่ปลายเท้า ต่อมาหลวงพี่ได้มาทำพิธีที่บ้าน แล้วก็พบว่าวิญญาณชายร่างดำนั้นน่ะแรงมาก จนเกือบสิงหลวงพี่แทน แต่ว่าพิธีสุดท้ายก็คือการทำบุญถวายสังฆทาน โดยพระหลายรูปร่วมกันสวดในห้องที่เกิดเหตุ หลังพิธีพี่เอก็ยืนยันว่าเห็นวิญญาณพนมมือ แล้วก็ออกไปทางหน้าต่าง ทุกอย่างกลับสู่ปกติ แม้คุณแต้วยังอยู่บ้านหลังนั้นจนถึงปัจจุบัน แต่เหตุการณ์ในคืนนั้นก็ทำให้เธอไม่กล้าซื้อของวินเทจ หรืออยู่ใน ที่ที่มีของเก่าอีกเลย เพราะเธอเชื่อว่าไม่ใช่ของทุกชิ้นที่จะมีอดีต ที่จะไม่มีอดีตนะครับ อ่ะ พูดผิดครับ โอเค ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องบ้านหลังสุดท้ายในโครงการนะครับ ต่อไปนี้เราจะมาพูดถึง ประเด็นสำคัญนะครับ ว่า ประเด็นเหล่านี้ได้สะท้อนแง่คิดอะไรกลับมายัง ผู้ฟังอย่างเราบ้าง โดยประเด็นสำคัญอย่างแรกครับ นั่นก็คือเรื่องของ ความสำคัญของบ้านหลังสุดท้ายในโครงการ และการตกแต่งสไตล์วินเทจ บ้านที่คุณแต้วอะครับซื้อมันเป็นบ้านมือหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหลังสุดท้ายและในโครงการเนี่ย ซึ่งมีป้าย แทบจะไม่ได้ติดนะครับ เพราะเหมือนจะขายไม่ออกมานานแล้วนะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นทาวน์โฮม แต่ก็มีการตกแต่งสไตล์อังกฤษที่สวยงาม คือมีเพดานสูง มีเฟอร์นิเจอร์ ทั้งหมดเนี่ยทำมาจากไม้แท้ๆ สไตล์วินเทจ ที่ดูเหมือนเฟอร์นิเจอร์มือสองนำเข้าครับ ในตอนแรกครับ คุณแต้วชอบสไตล์นี้มาก แต่หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอไม่คิดอยากได้ของวินเทจหรือมือสองอีกเลย เพราะไม่รู้ว่า สิ่งเหล่านั้นอ่ะผ่านอะไรมาบ้าง นอกจากนี้แล้วบ้านยังเป็นบ้านที่ไฮเทคมากเลยนะครับ ถ้าเทียบจาก สิบแปด ปีที่แล้ว โดยมีระบบกันขโมยที่ประตูหน้าต่างทุกบาน และสามารถควบคุมไฟทุกดวงด้วยรีโมทดิจิทัลนะครับ รวมถึง มีลำโพงวิทยุอยู่ทุกห้อง ซึ่งถือว่า ในราคา สามจุดเก้า ล้านบาทเนี่ย มัน มันถือว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมาก ต่อไปพูดถึงประเด็นที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่รุนแรงและก็ฉับพลันตั้งแต่คืนแรก เหตุการณ์สยองขวัญนะเกิดขึ้นตั้งแต่คืนแรกที่คุณแต้วอ่ะย้ายเข้าบ้าน คุณแต้วอ่ะได้ยินเสียงคนร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วก็พบว่าพี่เอ ก็คือพี่สาวที่มานอนเป็นเพื่อนนะครับ กำลังนั่งก้มหน้าร้องไห้ แล้วก็พูดว่ากูหนาวกูหิว อ่า พี่ อ่า ต้อง ต้องอยากให้ทุกคนได้ฟังในช่วงนี้ครับ ที่คุณแต้วเล่า โอ้โห เธอเสียงเหมือน นักพากย์มากเลยอ่ะ โอ้โห ร้องไปเนี่ย โอ้โห เสียงแบบ อืม หลอนมาก ก็ลองไปฟังนะครับ ใครได้ฟังคลิปต้นฉบับแล้วนะครับ ซึ่งในนั้นตอนนั้นนะพี่เอเล่าว่าเธอเห็นเงาสีดำขนาดใหญ่ ลอยลงมาจากชั้นบน กลายเป็นร่างผู้ชายตัวใหญ่ อยู่ดำน่ากลัว แล้วก็มาหยุดรออยู่ที่ตรงปลายเท้า และเธอเองก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย เธอรับรู้หมดทุกอย่างครับที่เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่พูดออกมา แต่ว่ามันไม่ใช่เธอที่เป็นคนพูด เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึง การปรากฏตัวของสิ่งเหนือธรรมชาติที่รุนแรงและก็มีผลกระทบโดยตรงต่อผู้ที่สัมผัสได้ ต่อไปประเด็นข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ การต่อต้านและพลังอำนาจของสิ่งลึกลับสิ่งลึกลับ คือเมื่อหลวงพี่มาทำพิธีแล้วก็พยายามจะสื่อสารสิ่งลี้ลับได้แสดงพลังและไม่ยอมออกไปจากบ้านง่ายๆ คือในระหว่างการสวดหลวงพี่ก็ได้ถามว่าต้องการอะไร ถ้าหิวจะให้จะได้ทำบุญไปให้ แต่สิ่งลี้ลับที่เข้าสิงพี่เอกลับตอบด้วยเสียงแข็งว่ากูไม่ไปแล้วก็พูดว่ากูรอมึงมานานแล้ว ขณะจ้องมองคุณแต้ว เมื่อหลวงพี่พยายามสวดต่อพี่เอก็สั่นอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็เมื่อกระทั่ง หลวงพี่เองก็สั่นอย่างรุนแรงเช่นกัน เหมือนว่าตัวเองกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง หลวงพี่บอกว่าสิ่งนั้นน่ะพยายามจะเข้าสิงท่าน แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจและก็ความดื้อรั้นของวิญญาณตนนี้นั่นเอง ต่อไปประเด็นข้อที่สี่นะครับ ก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้วยพิธีทำบุญบ้านและก็สังฆทานชุดใหญ่ หลังจากความพยายามครั้งแรกไม่สำเร็จหลวงพี่ก็แนะนำให้ทำบุญบ้านและก็ถวายสังฆทานชุดใหญ่ในระหว่างพิธีพระทุกรูปถูกนิมนต์ขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นสามซึ่งเป็นจุดที่พี่เอเห็นเงาออกมาจากตู้ไม้ปลายเตียง พี่เอซึ่งสามารถเห็นวิญญาณได้เห็นวิญญาณยืนอยู่หน้าตู้ ด้วยใบหน้าที่โกรธมากโดยคงคิดว่าพระมาเพื่อไล่แต่เมื่อพระสวดไปเรื่อยๆใบหน้าของวิญญาณก็เปลี่ยนไปยิ้มพนมมือพยักหน้า และสุดท้ายก็ออกไปจากบ้านทางหน้าต่างห้องนอน การที่วิญญาณสงบลงและจากไปหลังจากการทำบุญก็แสดงให้เห็นว่าบางทีสิ่งที่วิญญาณต้องการอาจเป็นการอุทิศส่วนกุศลหรือการรับรู้ถึงการมีอยู่ของตัวตัวตนเองนั่นเองครับ ต่อไปประเด็นข้อสุดท้ายนะครับ พูดถึงเรื่องผลกระทบทางจิตใจที่ยั่งยืนและก็การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คือแม้ว่าเหตุการณ์มันจะจบลงแล้ววิญญาณก็ได้จากไปแล้วนะแต่คุณแต้วเองก็ยังได้รับผลกระทบจากจิตใจอย่างมากเธอเลิกชอบของวินเทจและก็ของมือสองไม่แม้แต่อยากจะมองที่ร้านขายของพวกนี้เพราะไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้าง นอกจากนี้เธอก็มีพฤติกรรมที่จะต้องเปิดไฟทั้งบ้านทุกดวงตลอดเวลาเมื่ออยู่ในบ้านและก็หากต้องนอนคนเดียวก็ต้องเปิดไฟในห้องนอนด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ฝังใจเธอและไม่สามารถอยู่ในบ้านคนเดียวในความมืดได้ แล้วก็นี่ก็คือพฤติกรรมที่ทำให้ พฤติกรรมนี้นะครับก็ทำให้ต้องหาเพื่อนที่มาอยู่ด้วยกันน่ะ มันเกิดความไม่เข้าใจนะครับเพราะคุณแต้วไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังซึ่งแสดงให้เห็นว่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติก็สร้างบาดแผลทางใจและก็เปลี่ยนวิถีชีวิตของคนเราได้อย่างถาวรนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยี้ประเด็นบ้านหลังสุดท้ายในโครงการนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรขอให้ติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ